มาดูเรื่องราวของ Apple ค่ะ
กลับมาแล้ว โอเค ครับ
นะคะ มีรายงานในจำนวนแอปที่ได้รับความนิยมสูงสุดจำนวน หนึ่งพัน ตัว แอปนะ แอปที่ได้รับความนิยมสูงสุด หนึ่งพัน ตัวบน App Store เนี่ย มีจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เป็นแอปอันตราย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ล่าสุดเว็บไซต์ The Verge รายงานว่า Apple อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถรายงานข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของแอปที่เป็นอันตรายได้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการ iOS สิบห้า ที่ Apple ปล่อยออกมาให้ผู้ใช้อุปกรณ์ได้อัปเดตล่าสุดค่ะ อนุญาตให้ผู้ใช้รายงานการหลอกลวง หรือฉ้อโกง ทั้งในแอปฟรี การใช้จ่ายภายในแอป และแอปที่ผู้ใช้ต้องเสียเงินซื้อ ฟีเจอร์ดังกล่าวนี้มีความล้ำหน้ากว่าการรายงานปัญหาแบบเดิม ซึ่งผู้ใช้สามารถระบุถึงการฉ้อโกงในแอปได้ ไม่ใช่แค่รายงานกิจกรรมที่น่าสงสัยภายในแอปเท่านั้นนะคะ แต่ยังรายงานปัญหาคุณภาพของแอป หรือการร้องเรียนเพื่อขอเงินคืน ดังที่เคยใช้กันมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
อืม
อ่า นี่เห็นไหมมีการรายงานแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
ครับ
คุณนศคะ
Apple เนี่ยมันมีชื่อเสียงนะคุณตะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี เนี่ยนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการอื่นๆเนี่ย มันจะมีเรื่องของ เอ่อ อะไรดีล่ะ ระบบที่เป็นเรื่องแฮ็กเรื่องอะไรเนี่ย แล้วก็ Apple เกิดขึ้นมาเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะ เพราะว่าเขาอาจ เขาอาจจะไม่มีวิธีที่เขามี firewall ที่มันดีๆเนี่ยนะครับ ทำให้การจัดการปัญหาความปลอดภัยของ Apple เนี่ยเคยดีนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเขา เอ่อ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ Apple นำเสนอการตรวจสอบแอปใน App Store นะครับ ชื่อว่า Review Guidance ซึ่งแสดงให้เห็นว่าวัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ยต้องการที่จะไม่ให้เกิด เอ่อ หรือว่าเกิดน้อยที่สุดนะครับ กับแอปที่เป็นการฉ้อโกงหรือว่าหลอกลวง แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับนัก เอ่อ developer ก็คือคนที่พัฒนาโปรแกรมเนี่ย เขาก็จะมี list เอาไว้เลยนะครับ เป็น App App Store Review Guidance ให้ ให้ดูว่าแอปพวกนี้อาจจะมีปัญหานะ ซึ่งเมื่อกี้เราที่ที่บอกว่าคือว่าประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทาง Washington Post ครับ
อืม
รายงานเมื่อต้นปีที่ผ่านมาว่าแอปที่เป็นอันตรายครับ บน App Store เนี่ยมีประเภทที่ใช้ วี พี เอ็น ฮะ วี พี เอ็น ก็คือเวลาเราใช้เครื่องที่ไหนเนี่ย เราจะมีเลข วี พี เอ็น กำกับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เวลาเราอยากจะใช้แอปที่มันไม่ค่อยดีเนี่ย เราก็จะใช้วิธีมุดฮะ ก็คือว่าไม่แสดงตัวหรือว่าใช้
อืม
วี พี เอ็น เนี่ยหลอกนะฮะ เพื่อให้เราสามารถเข้าไปในอะไรได้เนี่ยนะครับ เขาแนะนำให้คนที่ซื้อซอฟต์แวร์ที่ไม่จำเป็น หรือว่าแอปที่เป็นแอปจับคู่ แอปอ่าน คิว อาร์ Code แอปแอบอ้างข้อมือของ ของแอปต่างๆ แบรนด์ดังต่างๆ เหล่านี้นะครับ เอ่อ ระวังครับแล้วก็ทาง App Store เองเขาก็มีระบบที่จะดูแลเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนถูกหลอกไปแล้วฮะ เป็นเงินทั้งหมด
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทครับ หรือว่า สี่สิบแปด
โอ
ล้านเหรี้ยญสหรัฐครับ ก็คือ
โอ้โฮ
ขนาดว่าดูแลป้องกันเนี่ย อันนี้คือแอปใหม่ของ iOS สิบห้า เนี่ยนะ พอเรากดตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะไปขึ้นใน list ที่ เอ่อ เป็นการเฝ้าระวังเป็น App Store Review Guidance ของ ของ Apple เองครับ